ก็อยู่กับน้องต้าสาธุนะคะแล้วก็แม่แพรวนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาบอกในเรื่องของเพลงของน้องต้า ซึ่งที่ผ่านมาน้องต้าคือตัดสินใจแบบว่าอยู่โตเกียวมิวสิก
ครับ
แต่คือตอนนี้เรื่องเพลงเรื่องหยังของน้องต้าก็คืออยู่ในความดูแลของแม่แพรวแต่ว่าต้ายังบ่ได้เซ็นโตเกียวมิวสิกเป็นลายลักษณ์อักษร วันนี้แม่แพรวก็เลยโทรคุยกับพ่อบิ๊กโทรคุยกับพ่อบิ๊กเคลียร์เรื่องน้องต้าว่าจะเอายังไง เพราะว่าต้ายังไม่ได้เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรกับโตเกียวมิวสิกเพราะฉะนั้นก็เลยว่าอ่ะก็ไหนๆคือต้าก็อยู่ในความดูแลของแม่แพรวอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า เป็นการยุติต้ายุติบทบาทในการเป็นโตเกียวมิวสิกตอนนี้คือต้าบ่ได้เป็นโตเกียวมิวสิกแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ต้าคืออยู่แพรวพราวแสงทอง หรือว่าถ้าเฮ็ดเพลงไปก็จะลงช่อง PP Music Official นะคะ เป็นช่อง PP Music Official ก็รอติดตามผลงานเพลง
ผู้บ่าวเมียเขาครับ
<laughs> ก็ได้ยินอันแพรวพราวโพสต์ไปล่าสุดมีคนแอดหาบักหลายเลย
ได้เลยครับ
ชื่อเพลงมันหมายความว่าจะไหนผู้ลางคนบอกว่าผู้บ่าวเมียเขานี่คือหยังคือผู้บ่าวเมียเขานี่ ผู้บ่าวนั่นเป็นเมียเขาติหรือจังใดนะคือความหมายนี่มันก็ฟังได้
ครับ
สองอย่างผู้บ่าวเมียเขาเอ้าผู้บ่าวกูไปเป็นเมียเขาติจังสินะ มันมีความหมายจังใดในเนื้อเพลง
ครับ
เออ
แต่ว่ากับบ่แม่นจังซั่นเนาะบ่แม่นว่าผู้บ่าวนี่ไปเป็นเมียเขาความหมายหมายถึงว่าผู้ชายคนหนึงนี่ผู้ชายคนหนึงนี่ไปมักผู้สาวนี่ไปมักผู้สาวนี่โดยที่เจ้าของบ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขา
แม่น อืม
อันนี้คือความหมายของเพลง
ความหมายของเพลง
ความหมายของเพลงคือไปมักผู้สาวผู้หนึง บ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขาสุดท้ายแล้วเหมือนเขามาบอกว่าเป็นเมียก็เลยอารัมภบทในใจว่ามักผู้ใดก็เป็นแต่เมียเขาอย่างประมาณนี้นะเฮ็ดใจใหญ่ๆไว้เด้อยามเขากลับไปหาแฟนเก่าเขายามเขากลับไปหาตัวจริงของเขา
อืม อืม
ก็คือเราเป็นแบบเราแค่ตัวสำรองโดยที่เราไม่รู้อย่างประมาณนี้นะความหมายครับ
เข้าในสถานการณ์มาเลย
สถานการณ์ครับจะเผาดาวผมเลยพี่นะครับ
เออ ที่จริงเพลงนี้บ่ได้แต่งมาเพื่อสถานการณ์หรือว่าอย่างไรแต่ว่าเพลงนี้แต่งไปโดยแล้วอาจารย์ยุ้ยมนัสศักดิ์นะคะเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้แล้วก็อาจารย์
ครับ อาจารย์ภาคินครับ
ภาคินค่ะ
หรือชื่อเล่นเพื่อนอาจารย์ดอลลาร์นะครับอาจารย์ดอลลาร์ผู้ที่ทำดนตรีเบื้องหลังเพลงดังนะเรียบเรียงหลากหลายผลงานเพลงนะครับ
เรียบเรียง ค่ะ
ครับ
ผลงานเพลงที่โด่งดังอาทิเช่นอะไรบ้างจ้า
อาทิเช่นเพลง หลักๆด้วยที่เฮ็ดให้คนรู้จักอาจารย์เพิ่นนะครับชอบแบบนี้ของน้ำเตย
ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้แล้วก็หลังๆมาหลากหลายผลงานเพลงของค่ายวีหกเนาะค่ายวีหกไม่ได้อยากเป็นเสือก็ไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
อ่า อ่าโอเค
แล้วก็ผลงานเพลงของมอสกาฬสินธุ์มีกาลยาพร้อมกาลยาที่เคยร้องแล้วก็นี่ทำนะครับหลากหลายเพลงว่าจะเป็นเพลงสุดแขน
อ่าอ่าอ่า
ขี้เมานิสัยแย่ที่ห้องโคเบอร์ไปก่อนหน้านี้
เออเออเออ
สู้ได้แต่เรากับอาจารย์ดนตรีนี่ครับเป็นคนเห็นอาจารย์ดอลลาร์เป็นคนทำ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยไปนะครับของ พี่ต้นสะเดาอันบอกพี่ต้นสะเดา
อันนั้นไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ครับแค่
อ๋อ
ช่วยในเรื่องของเสียง
ช่วยในเรื่องของเสียงนะ
เซ็นเสียง
อืม
ครับมา
เซ็นเสียง
อ่าอ่า
อัดเสียงนะครับมาอัดเสียงอยู่นี่
อ่า
นะครับเพลง
edit เสียงครับ
edit เสียงให้นะครับ
ครับ
การทำงานในส่วนนี้นะครับเพลงเป็นยังบุญนะครับก็ล่าสุดนะครับ edit เสียงให้นะครับแล้วก็ล่าสุดหนึ่งผลงานเพลงผมที่ จะปล่อยนะครับ ผู้บ่าวเมียเขา จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวเมียเขา
เออ อย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวด่าผมหลาย ผมก็ตั้งใจเฮ็ดงานนะครับเนาะ
ให้เพิ่นฮ้ายโลด ยังสิดัง
จังสิดังบ่แม่ เออ สุดท้ายแล้วก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเมียคือเก่าเนาะแม่เนาะ ครับ
ยังยิ้มยังหัวเราะได้นะคะ คนต้นเรื่องอะติ กูล่าสุดกูโพสต์ไปก็ถืกด่าอีก
ถืก
ความหมายคือ เขาบอกว่าเราคือต้นเรื่อง แล้วเรายังยิ้มยังหัวเราะได้ เอ้า ถ้าเราไม่ยิ้มไม่หัวเราะ แล้วคนรอบข้างเราจะมีพลังในการทำงานได้ยังไง แม่นบ่ คือจั่งต้าก็ว่าสู้ๆ เด้อแม่ เอา กูบ่สู้แล้วสูสิอยู่จั่งใด เออ คันกูบ่สู้แล้วกูสิพาอันสู้ๆ ได้จั่งใด ความหมาย โพสต์อีหยังก็ด่ามัน เว้าอีหยังก็ด่ามา เว้าหยังบ่ได้ สิได้นั่งเต็งหีอยู่ซื่อ บ่ได้เฮ็ดหยัง เออ เออ ไปว่าไป
เต็มหน้าข่อยติ
ตามนั้นล่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปอันนั้นอันนี้ดอก ทุกคนต้องทำมาหากิน แต่ว่าเรื่องนี้คุยกับพ่อบิ๊กแล้วเรียบร้อยว่า ในเรื่องของต้าเนี่ยเอายังไง ก็คือตามนั้น เราก็ดูแลน้องต้าต่อไป แล้วก็ทำเพลงต่อไป ซึ่งเพลงนี้ก็คือเราก็ ที่จริงมันก็แต่งมานานแล้วแหละ แต่เพลงมันเพิ่งเสร็จ ดนตรีเพิ่งเสร็จ แล้วเราเพิ่งมาใส่เสียงในวันนี้ เออ แต่พี่ซีเรียสยังไง มันก็แค่เพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะสื่อออกไป ให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง แต่สำหรับคนที่เสพแล้ว มันจะฟีดแบ็กกลับมายังไง มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะคิดยังไง เพราะว่าจั่งใดเฮาได้นำเสนอแล้ว เฮาได้ตั้งใจแล้วว่าเพลงนี้มันจะออกมาแบบนี้ แต่เมื่อปล่อยเพลงออกไปแล้ว MV ออกไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีฟีดแบ็กอะไรกับเรายังไง เราก็ต้องยอมรับ ปล่อยออกไปแล้วคนอาจสิด่าเขาหลายกว่าเก่าก็ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเพลงมันก็คือเข้ากับสถานการณ์จริงๆ นะคะ โอเคนะคะทุกคน ต้า PP Music Official นะคะ ต่อไปเป็น PP Music แล้วนะคะ โอเค แจ้งให้ FC ได้รับทราบกันนะคะ ผู้บ่าวเมียเขา เร็วๆ นี้ได้ฟังค่ะ ถ่าย MV วันที่ 4 จ้า
ครับ